อันนี้คือผมจะเปิดโอกาสว่า ผมเนี่ยเป็นคณะหนึ่ง ศิลปินภูไทยเนี่ยเป็นหมอลำที่ หลายๆคนที่อยากจะมาอยู่ และหลายๆคนที่อยากจะมาเรียนรู้ นะครับอยากจะมาอยู่กับพ่อวีอยากจะมาเป็นหมอลำอยากจะมาจับไมค์อยากจะมีไฟแสงสีอยากจะขึ้นมาจับไมค์ร้องลำน้ำพ่อวีอันนี้หลายคนแน่นอนที่อยากจะเป็นเนี่ยพ่อวีถึงมาเปิดโอกาสให้พ่อรับนะครับ ผู้หญิงสิบสองผู้ชายสิบสอง เอาสิบสองสักเอาโลนึง นะครับสิบสอง สิบสองหมอลำเด้แล้วถ้ามาปุ๊บเนี่ยถ้า entertain แล้วเอามาซ้อมเมืองแล้วมาฟังเมืองแล้วถ้ามันบ่ทันได้ ลูกก็ต้องเต้น เพราะวิสร้างมาเยอะมากจริงๆแม่นอ่าแล้วเขาก็ต้องต้องต้องให้เต้นก่อนแล้วฟิตซ้อมไปก่อนแล้วก็จังเขามาเข้าคอร์ส ก่อนพ่อที่จับมันมาว่างนี่สิบสองคนนี่คือโอเคนะ สิบสองคนก็คือโอเคแล้ว เออแต่ถ้ามันหลุดสิบสองไปเนี่ยก็คือแสดงว่าคุณยังไม่ผ่านไม่ผ่านปุ๊บคุณก็เต้นอยู่นี่แหละได้โอกาสมาซ้อมกับพี่เขาก็ต้องมาซ้อม เออ เปิดออดิชั่นเลยพ่อครับวันที่ห้าที่หกครับนี่วันที่ห้าที่หกนี่เรา จะเอานักร้องกลุ่มนี่แหละขึ้นมาร้องแต่ งานเราเนี่ยเป็นงานโชว์ใหม่เขาจัดใหม่ เนี่ยสคริปต์เพลงสคริปต์อย่างนี้จัดใหม่แล้วเขาก็จะร่ำ อ่าแบบใหม่จัดเรื่องร่ำแบบใหม่อีกนะครับ น้องเอิร์ธดีใจหลายที่ได้ขึ้นแมนครับน้องเอิร์ธกันมาน้องเอิร์ธก็คือเป็นศิลปินที่แกได้ไปอยู่หม่องอื่นมาก่อนนะครับมีประสบการณ์แล้วน้องเอิร์ธถือว่าเขาผ่านแล้วผ่านในจุดนี้แล้ว พร้อมที่ไปมาพอวิจะหัดล่ำเรื่องต่อก่อนในเท่านั้น นะครับ แล้ว เพื่อเราจะเตรียมงาน ในฤดูกาลหน้า นะครับ คอยรอบไปเตยฟ้าขาดแมนเตยแน่นอนเพราะว่าพ่อวีดูแล้วมันมัน มันอะไรที่แบบว่าพ่อวีขาดไปดูหน้าเวทีเมื่อนั้นเบิ่งงานกาชากาฬสินธุ์มันไม่ใช่ศิลปินผู้ไทยครับมันบ่เป็นศิลปินผู้ไทยแล้วพอวีจะกลับลุกขึ้นมาว่าผมต้องพูดทุกช็อต ผมต้องสั่งทุกช็อต แล้วทุกคนที่มาอยู่ศิลปินไทยต้องฟังพ่อวี พ่อวีบอกทำอะไรต้องทำพ่อวี บอกให้ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ด นะครับต่อไปนี้แล้วทุกอย่างทุกสดทุก วิ เขาเรียกว่า ทุกวิธี ทุกอันทุกอย่างพ่อวีจะเป็นคนดูแลและจะเป็นคนพูดว่าอันนี้ต้องโอเคนะเอานี่นะโอเคนะนะครับ คือแต่ก่อน ต้องพูดนะครับต้องเด็ดนะครับแล้วเพื่ออย่างเพื่องานของเราออกมาดี เพื่องานของเราออกมาสมบูรณ์แบบ นะครับถ้าหัวหน้าไปนั่งเบิงนี่ปุ๊บเนี่ยถ้ามันโอเคก็ต้องเปลี่ยน ถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บมันโอเคดี เราก็เอาถ้าเปลี่ยนแล้วมันบ่โอเคเราก็ต้องเปลี่ยนอีก ครับอันนี้คือศิลปินภูไทยนะครับแต่ไหนแต่ไรมาพอวิเห็นแบบนี้ห้าสิบบาทครับพี่น้องปอกไปห้าสิบบาทเบิ้งในสองคืนแล้วเบิ้ง แม่นครับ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 หัดครับแต่ว่านี่แหละอ่า แต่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 ละคืนเขาต้องออกไปเบิ้ง พอวีเด้ จะเดินออกไปดูหน้าเวทีว่างานงานโชว์ของกูเป็นตัวเนาะงานโชว์ของกูเป็นยังไงวะออกไปดูกันประทับใจพอวีก็ยิ้มกับว่าแต่ว่าถามว่าประทับใจปุ๊บพอวีก็ต้องนอนเมื่อการหน้าผากว่าเฮ้เกแบบไหนวะเฮ้แบบไหนวะ เออแบบไหนวะเออเออเออก็มาคุยกับครูฝึกคุยกับผู้นี้ผู้นี้ก็ว่างานกันเฮ็ดไหม นะครับเฮ็ดจะซี่แก้แก้มาตลอดแต่พ่อวีไม่ได้ดูนี่สามปีสี่ปีห้าปีแล้วคือโยนให้ครูฝึกเขาทำกันครับตอนนี้ก็คือลุกขึ้นมาสู้อยู่เคียงข้างไปกับครูฝึกแล้วครับตอนนี้ครับพี่น้องรอติดตามรอติดตามนะครับฤดูกาลหน้าฤดูเนี่ยฤดูกาลนี่แหละพอวีเปลี่ยนใหม่แล้วสิบ่คือพี่น้องเคยเห็นนะครับเคยเห็นตั้งแต่ออกพรรษามา พอรับรองว่าบ่เคยเห็นแน่นอนบัดนี้นะครับมันจะทำใหม่ จะทำใหม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อครับขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงนะครับขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้ก็คือพอวีลุกขึ้นมา มาตัดต่อตัดต่อลำเรื่องตัดต่อลำเรื่อง นะครับ ตัดต่อลำเรื่องผ่าตัดลำเรื่องใหม่ ครับ บัตรคุ้มปิดห้าสิบบาทครับผมแมนครับ อ่าขอบคุณดาวร้อยดวงครับของลูกเกดครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับนี่แหละผมมาตัดต่อลำเรื่องแล้วมาตัดต่องานโชว์ ตอนนี้พ่อวีลุกขึ้นมาตัดต่องานโชว์ ครับงานโชว์นั่นพ่อวีไปดูแล้วนั่น มันไม่ได้เลยครับ ก็เลยลุกขึ้นมาตัดต่อตอนนี้ลุกขึ้นมาทำแล้วคือว่าเนี่ยศิลปินไทยมันหายไปไหน เนี่ยศิลปินไทยไปใส่ถามครูฝึก พ่อไม่เคยดูเลยอ่ะสี่ปีแล้วพ่อไม่เคยดูหน้าเวที ก็เลยเอามาคุยกันจับเข่าคุยกันเราทำไงลูกเอายังไงยังไงยังไงครับมาวางจุดปั๊บทันทีเลยนะครับเริ่มผ่าตัดตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อก่อนเนี่ยสุดยอดครับพ่อวีครับเริ่มผ่าตัดแล้ว ครับ เมื่อละห้าสิบบาทบอเมนครับบอเมนครับ อ่ะเมื่อละยี่สิบห้าบาทครับ เมื่อละยี่สิบห้าบาทสองมือห้าสิบบาทครับ แม่นบอคุณเกศแม่นนะลูกเนาะ บัตรห้าสิบบาทนะครับ สองวันห้าสิบบาทแม่นบอแม่นประมาณนี้แหละครับ เบิ้งในสองมือจ้าแมนครับผมเอาตอบตอบซอยกันเนาะเนาะตอบตอบแฟนเพลงซอยซอยกันเด้อครับพ่อวีกับสิบเรื่องของพ่อวีไปนะครับแต่จุ่มเฮากับเบิ้งเบิ้งแล้วก็เบิ้งแล้วก็ตอบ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 ซอยกันตอบเด้ออ่าผู้เพิ่นเขามาใหม่ล่ะครับเพิ่นบ่ทันรู้จักเฮาบ้างเพิ่นอาจจะบ่ทันเคยเบิ่งแล้วก็อ่าเชิญชวนเพิ่นมาซื้อบัตรนะครับเพียงแค่ห้าสิบบาทดูได้สองคืนวันที่ห้า หกเพราะว่าพ่อวีเนี่ยจะมีนักร้องมาใหม่แล้วก็ผ่าตัดลำเรื่องผ่าตัดงานโชว์นี่สองอย่างขอบคุณดาวโอ้ภาษาอังกฤษพออ่านบอกห้าสิบดวง ครับขอบคุณอะไรครับ เนี่ยพอวีผ่าตัดผ่าตัดแบบว่าหนึ่ง ลำเรื่องเราก็ไม่โอเคไปดูแล้ว แล้วก็งานโชว์ก็ยังไม่โอเคพ่อวีก็เลยผ่าตัดใหม่ ทำใหม่ เออทำให้มันโอเคเพื่อประคับประคองไปจนถึงปีฤดูกาลแล้วก็ฤดูกาลหน้าไม่ต้องพูดถึงดอกไม่ต้องพูดถึงเลยพ่อวีนั่งนั่งนั่งประกบเลยแหละครับ เต็มแล้วครับ คนสมัครนักร้องหมอลำอ๋อยังครับยังยังยังพอวีเนี่ยรับมาเลยล่ะพอวีสิขัดเด้ ครับอขอบคุณดาวร้อยดวงจากลูกเกดครับผม ขอบคุณครับดาวร้อยดวงแล้วพี่น้องป้องไปครับพอวีนี่ รู้แล้วว่ารับมาหลายๆเนี่ยเขาสิคัดคัดเอาเฉพาะสิบสองคนผู้หญิงสิบสองผู้ชายสิบสอง ถ้าได้นะถ้าได้นะมาเลยลูกมาเลยถ้าสมมติว่าหนึ่งมันยังไม่ผ่านปุ๊บเราก็จะให้เต้นไปก่อนแล้วก็หัดร้องกับเราไปก่อนเวลาพ่อวีติวติวนักร้องสิบสองคนสิบสองคนเนี่ยแล้วลูกๆคนที่แบบว่าอ่า ตกตกรอบไปเนี่ยก็ยังอยู่ในพ่อวีคือเก่าแต่ลูกลูกต้องศึกษาเวลาพ่อติวลูกๆเหล่านี้ก็ต้องออกมามาเรียนด้วยกันครับรับเรื่อยๆแมนครับครับรับเรื่อยๆถ้าใครเด็ดใครดีใครเก่งมาเลย คือเวทีเราเนี่ยสนับสนุนเด็กอยู่แล้วนะครับสนับสนุนคน เป็นเลือดศิลปินหัวใจเป็นศิลปินนะครับของเขาหลับอยู่แล้วพี่น้องหลับหลับหลับบ่อันมาเลยเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ที่ อยากจะเป็นศิลปิน ครับอยากจะเป็นศิลปินมาเลย พี่น้องปองป่ายไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำพอฉะนั้นแล้วมีลูกมีหลานบอกลูกบอกหลานมาเลยศิลปินผู้ไทยช่วงนี้ไปนี่เปิดโอกาสให้เด็กๆนะครับมาทดลองความสามารถ ว่า เสียงดีบ่ เออสิเป็นหมอลำได้บ่อยู่หม่องนี้นะครับมืออื่นนี่เขามาอยู่ประมาณหกคน ครับมืออื่นเขามาหกคน ผู้หญิงรู้สึกว่าซีซี่ล่ะครับทักเข้ามาแล้วพุ่นวังกี้ก็ทักว่าสิเข้ามาแล้วครับหลายๆคนนะครับที่ทักเข้ามาพ่อวีนะครับแล้วก็ส่งเสียงมาบ้าง ส่งเสียงมาบ้างครับบ้านห้าสิบบาท ครับ ครับผม เวทีใหญ่ครับ สองวัน วันที่ห้าที่หกครับผมบอกขึ้นไปน้ำกันเด้อครับแจ้งพี่น้องเฮ้านะครับผู้ที่เพิ่นอยากเบิ่งครับเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้อง ครับส่งสคริปต์เสียงนะครับรับรองมาเลยถ้าอยากจะเป็นนะครับส่งสคริปต์เสียงลำร้องมาเลย โอ้ยไหลลึกเลยครับขอบคุณดาวร้อยดวงครับอยากคุณเกียรติครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับครับพี่น้องปองไปนี่แหละที่พอพี่บอกว่าเป็นอย่าง อ่าแต่ก่อนคือบริรับคือแต่ก่อนเกิดความขี้ข้าน แต่พอพอมารู้แล้วเออเราเป็นเปรียบเสมือนเราเป็นครู เรามีเวที หนึ่งละเราก็เป็นครูแล้วเรามีเวที มีเวทีมีไฟเสียงสี อ่ามีเครื่องเสียง เราถือว่าเราเป็นครูเพราะว่า เด็กๆที่เขาอยากจะมาขึ้นเหยียบเวที แล้วมาร้องใส่ไมค์เราแม่นบอ เออเฮานี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นพอล่ะเพราะว่าเรามีเวที มีเครื่องเสียงเอ่อมีไฟเสียงสีที่จะส่องให้หนูหนูเนี่ย เจิดจ้าบนเวทีแห่งนี้ก็ถือกับว่าเราเป็นครูแล้วที่นี่ตัวเป็นพ่อเนี่ยพ่อวีเนี่ยก็มีโอกาสได้สอนลูก สอนลูกลูกสอนให้รู้จักคำว่าหนึ่งมาเป็นศิลปินคนเข้ามาหลังเวทีต้องหนึ่งละยกมือหวัดดีหวัดดีครับจะเป็นใครก็แล้วแต่เดินผ่านเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดงานก็หนึ่งละสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นพ่อพี่น้องอันนี้คือมารยาทของศิลปิน อ่าพอแม่ยางมาผู้หลักผู้ใหญ่อาจารย์นักดนตรีหมอลำผู้ใหญ่ยางมาสวัสดีครับนี่ก็คือสอนแล้วอ่าทีนี้เอ่อออกไปหน้าเวทีปุ๊บ ตรงไหนเดินไม่ได้เดินออกไปไม่สง่านู่นนี่นั่นจังสันจังซี่บ่ได้พ่อวีก็ต้องสอนแล้วลำบ่เป็นลำเอื้อนบ่ถือบ่ห้องบ่ถือบล็อกพ่อวีก็ต้องสอน อันนี้นะครับต้องสอนลูกแบบนี้มันถึงจะเจียนจัดมันถึงจะเก่งเพราะฉะนั้นแล้วเอื้อนว่าครู ครูครูในที่นี้คืออ่า เราเป็นครูไม่มีเด็กมาเรียน มันไม่ถูกต้อง เนี่ยประเด็นนี้ที่พ่อวีประกาศรับเด็กน้อยเข้ามา เราเป็นครู เรามีโรงเรียน แล้วทำไมไม่มีนักเรียน เราจะไปกักเฮ็ดอย่างเราจะไป มาเลยทีนี้เปิดโอกาสให้เลยใครอยากจะมาตอนไหนมาเลย ถือว่าพ่อวีนี่เป็นครูแล้ว ขอแต่คุณเนี่ยจะมีความสามารถ เด็ดไหม เออฝึกฝนเจ้าของบอ พร้อมไปที่จะมาขึ้นเวทีพ่อวี พร้อมไปที่จะมาลองใส่ไม้พ่อวีพร้อมไป ที่จะไม่พ่อวีสอนเป็นศิลปิน โด่งดัง ในเมืองไทย เออนี่ เนี่ย พี่น้องแม่นบอ ในช่วงที่